รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปชมบรรยากาศสวนคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริเวณวงเวียนสระแก้ว ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดเนรมิต ให้เป็นสวนสนุกและสวนถ่ายรูปให้กับเด็กๆและผู้ปกครองที่จะพาบุตรหลานมาเก็บภาพสวยๆและบรรยากาศสวยงามทั้งไฟและต้นคริสต์มาสกันที่บริเวณสวนสระแก้ว โดยนี่คือความสุขของเด็กๆและผู้ปกครองของสวนคริสต์มาสที่ยิ่งใหญ่ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นที่บริเวณวงเวียนสระแก้ว โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสังเกตการณ์ที่วงเวียนศรีสุริโยไทยหรือวงเวียนสระแก้วเขตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งบริเวณดังกล่าวทางเทศบาลโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีได้ทำการจัดให้เป็นสวนคริสต์มาส
หิมะตกนะครับ
และจัดกิจกรรมช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างสวยสดงดงามเพื่อให้เด็กๆและผู้ปกครองมาถ่ายภาพและนำไปอวด
Merry Christmas
กันลงในโซเชียลซึ่งบรรยากาศ
พรุ่งนี้มานะครับคริสต์มาสพร้อมกัน
นั้นสวยงามเป็นอย่างมากมีทั้งซันตาคลอสมีหุ่นต่างๆนอกจากนั้นยังมีรูปลิง และ เป็น
ฟังเพลงสากลเบาๆสักเพลง
ไฟที่ประดับ ด้วยอย่างสวยงามที่สุดนะครับ ซึ่งการจัดสวนครั้งนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงวันที่ 1 มกราคม
หรืออยากจะร่วมร้องเพลงนะครับในวันนี้
2568 สำหรับบรรยากาศที่ในสวนคริสต์มาสดังกล่าวผู้ปกครองก็ต่างพาเด็กๆมาร่วมเล่นและถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะตุ๊กตาซันตาคลอส
เราให้ความสุขกับ ชาวลพบุรีเต็มที่เลยนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกวันนี้มาเองเลย และอย่าลืมทุกท่าน
ที่มีขนาดใหญ่
ได้กันนะครับผม
ที่นำมาตั้งโชว์ไว้เป็นที่น่าสนใจของบรรดาเด็กๆและผู้ปกครองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ที่สวนดังกล่าวก็ยังมีการจัด ให้มีการพ่นโฟมให้เป็นหิมะเทียมขึ้นมา ซึ่งให้เข้ากับบรรยากาศที่มีสภาพอากาศที่เย็นลงในช่วงนี้ของจังหวัดลพบุรี
ที่ผ่านมานะคะ ณลานแห่งนี้ก็จะเป็นลานสร้างความสุขนะคะ ลานแห่งความ
ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจของเด็กๆและตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้เห็นหิมะเทียม
สำหรับปีนี้นะคะพิเศษ
ทำให้เด็กๆนั้นชื่นชอบ
นะครับ เราได้จัดกิจกรรม
กันเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตาม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงเช้าของวันที่
สวนคริสต์มาสแห่งนี้ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ซึ่งจะเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
31 มกราคมนะครับจะ หลีกทางให้กับเจ้าหน้าที่หากว่าในจุดใดนั้นยังมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับ
ทางเทศบาลจะจัดให้มีการ รวมคนมาร่วมกันเคาน์ดาวน์ณสวนคริสต์มาส
นะครับเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับ มีความยินดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาลาน
แห่งนี้ ด้วย ซึ่งบรรยากาศในช่วงที่ผ่านมานี้ดูนะครับ
แห่งความสุขสถานที่แห่งนี้เพื่อใช้ในการส่งท้าย
บรรยากาศของผู้ปกครองพาเด็กๆมา ถ่ายรูป ซันตาคลอสต้นคริสต์มาส บ้าน สาวน้อย และ มาถ่ายรูปกับ โฟมเทียมนะครับซึ่งพ่นให้เป็นหิมะซึ่งเด็กๆชื่นชอบมากเพราะได้ จินตนาการเหมือนว่าอยู่
นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับช่วยกันดูแลในสวน
ที่ ต่างประเทศและมีหิมะโปรยปลายลงมาและมาร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึก
ที่เราใช้ส่งมอบความสุขนะครับลานปีใหม่แห่งนี้นะครับให้กับนะครับในส่วนของกล่องของขวัญนะครับขอแจ้งข้อมูลนะครับว่ากล่องของขวัญทุกกล่องนะครับที่อยู่
อย่างสนุกสนานและไปอวดกันในโลกโซเชียล ซึ่งบรรยากาศนี่คือบรรยากาศสดๆของ บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย
บนต้นคริสต์มาสแล้วก็ประดับอยู่ใต้ต้นคริ
ของ จังหวัดลพบุรีที่ปีนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกันขึ้นมาเนรมิตให้เป็นสวนที่สวยงาม หลังจากที่หยุดจัดมาในหลายปีที่ผ่านมาเนื่อง ติดเรื่องโควิดนะครับ แต่ปีนี้ทางเทศบาลได้จัดเต็ม พื้นที่ทั้งสวนดอกไม้ ไฟและตุ๊กตาต่างๆ ได้อย่างสวยงามและลงตัว เป็นที่น่าสนใจ ถ้านักท่องเที่ยวยังไม่มาก็รีบมากันนะครับ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะจัดไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ